ที่ผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นนักประกาศของรถไฟฟ้าในจีนแล้วก็รถเมล์อะไรพวกนี้
คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสัมภาษณ์ธรรมดา แต่คือคลิปพาคุยกับนักประกาศบนรถไฟฟ้าและระบบขนส่งมวลชนต่างๆของจีน
อ่ะ ทีนี้กลับมาเข้าเรื่องของผมกันก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเรียนภาษา ผมก็เป็นคนชอบนั่งรถสาธารณะเนาะเวลาเราไปไหนเนี่ยเราก็จะฟังว่า
ใช่แล้วเธอคนนี้มีอาชีพเป็นนักประกาศบนรถไฟฟ้า
เสียงที่ประกาศในสถานที่ต่างๆเนี่ย
แต่ในอีกมุมหนึ่งเธอยังเป็นคุณครูที่แสนดีของนักเรียนอีกด้วย
มันคือเสียงอะไรเขาพูดว่าอะไรถึงที่ไหนแล้ว
ส่วนในมุมของเราเธอเป็นไอดอลตลอดกาล
เพื่อที่เราจะได้ไม่นั่งรถเลย อาจจะเป็นกรณีเป็นรถไฟใต้ดินเป็นสนามบินอะไรก็ว่าไปนะครับ
ถามว่าทำไมนะเหรอ นั่นเพราะนอกจากเสียงประกาศของเธอจะเพราะแล้ว
อันนี้ชื่ออาจารย์เถียนชิงครับเป็นนักประกาศบน
ยังเป็นเสียงประกาศภาษา
สวัสดี
รถไฟฟ้าจีน
แมนดารินที่ตรงตามมาตรฐานอีกด้วย
ค่ะ 呃，对这个南京这座城市，虽然我没有去过啊，
มาเมืองจีนครั้งนี้เราจึงไม่พลาดที่จะมาสัมภาษณ์เธอให้ทุกคนได้ฟังกัน
但是其实对它是很就是印象很深刻的。
ว่าในการประกาศต่างๆนั้นจำเป็นจะต้องปรับเสียงยังไงบ้าง
然后再加上你告诉我你是在南京，所以我就特别笃定哦，你听到的声音一定是我的声音。对，
และเราไปรู้จักเธอได้ยังไงกัน
五一广场站到了，请带好您的随身物品，准备下车。The next stop is 五一 Square. Please take all your belongings. 前方即将驶入长江隧道，
ใครที่สนใจสามารถชมคลิปเต็มได้ที่หน้าช่องเร็วๆนี้นะครับ
即将上桥。